สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเรื่องทั้งใหญ่ทั้งยาว กับเรื่องราวที่น่าสะพรึงนะครับ ตัวนี้คือพลายดื้อ ลักษณะเด่นของเขาคืองายาวนะครับ ถือว่ายาวมากนะครับ เทียบกับช้างบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตัวนี้แล้วก็มีหางที่ด้วนนะครับ นี่คือลักษณะเด่นของพี่ดื้อนะครับ ตอนนี้เราเจอเขาอยู่บนถนนเส้นทางไปน้ำตกเหวสุวัตนะครับ และด้านหน้าเราก็คือรถเจ้าหน้าที่คอยคุ้มกันตลอดเวลานะครับ เพราะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มีรถวิ่งผ่านไปมาตลอดเวลานะครับสำหรับพลายดื้อ ถ้าทุกท่านที่เป็นสายข่าวทางสัตว์ป่า มักจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะจะมีข่าวในสื่อหลักเสนอกับพี่ดื้อค่อนข้างจะเยอะ ถ้าเราคีย์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์ว่าพลายดื้อเขาใหญ่ สิ่งที่จะขึ้นมาก็คือจะเป็นข่าวที่เป็นพฤติกรรมในทางที่ไม่ค่อยพึงประสงค์ของพี่ใหญ่ตัวนี้นะครับ พฤติกรรมของช้างป่าเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ แต่สำหรับพี่ดื้อตัวนี้ ถือว่าหนักหนากว่าตัวอื่นมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ตกมันนะครับ ถ้าตัวนี้ตกมันเราคงไม่สามารถถ่ายได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราใช้เลนส์ค่อนข้างจะยาวในการถ่าย จึงจะเห็นภาพว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ด้านหน้าเรานะครับ เราถ่ายไปก็กลัวไปเพราะว่าชื่อเสียงของเจ้าตัวนี้ ถือว่าค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ส่วนมากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น มักจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่ขับรถเข้ามาแล้วไม่สามารถที่จะหลบหลีกได้นะครับ เพราะเส้นทางบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่อนข้างจะคับแคบ และนักท่องเที่ยวที่ไม่คุ้นเคย เมื่อเห็นรถติดก็จะมักจะขับรถต่อมาติดๆนะครับ เมื่อช้างกลับหลังหัน ก็มักจะถอยรถไม่ทันหรือหนีไม่ได้นะครับ จึงเป็นเหตุที่จะมีการเผชิญหน้าระหว่างช้างป่ากับรถ เราจะเห็นข้อพึงระวังเมื่อเจอช้างป่าบนเขาใหญ่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพียงแต่เมื่อเจอสถานการณ์จริง มันไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติได้ในทุกกรณีนะครับ เพราะนักท่องเที่ยวเองเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าคืออะไรนะครับ เมื่อเห็นรถติดก็ได้แต่จอดรถ หรือหยุดรถแบบ ติดติดกันไปนะครับ จึงอยากจะบอกทุกท่านว่าเมื่อเจอรถติดบนเขาใหญ่ ให้คิดไว้เลยนะครับว่ามากกว่า 90% นะครับ เป็นพี่ใหญ่ที่มาขวางถนน ส่วนเรื่องอื่นก็มีบ้างเล็กน้อยนะฮะ โชคดีที่วันนี้เราได้ พี่งาใหญ่งายาวตัวนี้ ในอารมณ์ที่เขาค่อนข้างจะสุภาพเรียบร้อยนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าช้างป่าที่ตัวใหญ่ ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล ทั้งช้างและนักท่องเที่ยวอย่างดีนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ